สวัสดีฮะทุกคนวันนี้ผมชื่อชินเนมอนนะฮะผมจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลแต่ตอนนี้ผมร้อนมากตาเลยหยีแบบนี้นะฮะเฮียปิงก็พามาปล่อยโดรนเล่นนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้จะไปยืนตรงนั้นทำไมก็เลยมาดูทะเลกับคุณพ่อนะฮะ ตอนนี้ผมร้อนมากเลย ผมร้อนมาก ขอตัวก่อนนะ ไม่ไหวอะ่ะ
นี่คือความพยายามของคุณพ่อที่จะถ่ายรูปชิเนมอนนะ <laughs> มันตาหยีมากเลยป๊า
ดีนะมาไปแล้ว บาย
นายจะไปไหนอะฮะ นายเดี๋ยวฮะ ผมว่านายลืมผมนะฮะ นายฮะ
บ๊ายบายแน่ ปิงทำอะไร
ตำส้มตำเลยฮะ
นั่นคือโดรน
เดี๋ยว
ได้รับการอนุเคราะห์มาจากพี่สาวนะฮะ
อนุเคราะห์อะไรวะเขาเรียกว่า partner เว้ย
เออแต่ว่ากรรมสิทธิ์ตกเป็นของเจ้
ย้ำจริงๆ
<laughs> เน่เดี๋ยวก็เปียกอ่ะ
อุ้มมันอุ้มขา วางบนนี้ป๊อกไอ้ปิง
อุ้มมันอ่ะแล้วเอาโยนลงทะเลไปเลย
อันนี้คือการ สังคายนาโดรนนะคะ ที่ต้องยกขึ้นเป็นพิธีบูชายัญก่อนที่จะขึ้นบิน
ต่อไป
นี่มองด้านข้าง
Let's go
เย้ มันบินแล้ว
พัดลมส่วนตัว
ไหนลองดิ
ไม่แล้วมันมาไงแต่ช่วงอันนั้นเนี่ย
เย็น
อันนี้เรามีพัดลมส่วน
โอ้สูงมาก มือใหม่หัดบินนะฮะ เอาปิงไม่เอาโดรนลงอะ
ฮะ
ไม่เอาโดรนลงอะ
นี่ไง
เลิศ
มันไม่จุด
ความรู้สึกที่ได้บินโดรนเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
แต่ เฮียบินที่ห้องต่ออีกทีนึง ดีมาก
ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะยังไง แต่ผมรอตรงนี้นะฮะ ผมขอรอตรงเนี้ย
โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะคะพิมก็จะพามารีวิวที่พักของพิมนั่นเองนะอันนี้พอเราเข้าไปในห้องใช่ปะ นี่เลยมันก็จะมีเป็นห้องเตียงคู่อันนี้จะเป็นห้องธรรมดานะคะ ก็ชิลๆเบาๆราคา สบายๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยราคาชิลจริงนะบอกเลยเขาจะมีแบบตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยให้นะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ เราก็มาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะ นี่ชักโครก ที่ฉีดตูดไม่เจ็บนะ <laughs> ก็จะเป็นฝักบัวอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าชั้น2เนี่ยห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นแบบ outdoor นะคือหนึ่งหลังเนี่ยมันจะมี2ห้อง มันจะมี2ห้องนะห้องระเบียงข้างบนเนี่ยอีก1ห้องคือที่นี่ถูกมากนะสำหรับปิมนะไม่กี่พันเองนะ1,000 2,000 3,000นะต่อคืนอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าเขาก็จะมีข้าวต้มให้ด้วยนะ ซึ่งข้าวต้มอร่อยมาก <laughs> อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเอง เฮ้ย เขามีบันไดขึ้นเราก็ไม่ขึ้นนะเราก็จะขึ้นตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือ overall นะของพักที่บ้านพักที่นี่นะคะ ชื่อบ้านบาหลี นะ แล้วเวลาที่เรา กินข้าวใช่ปะ เราก็จะมากินข้าวที่ตรงนี้ เป็นประมาณ feel นี้นะคะทุกคนก็ถ้าใคร จะมาเที่ยวปราณบุรีนะคะก็ลอง search หาดูได้เดี๋ยวปิ่มจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ นะคะก็ยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะคะเจ้าของก็น่ารักด้วยพนักงานที่นี่ก็ nice นะคะดูแลเต็มที่เลยนะโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปราณ ตลาดเช้าที่ชอบมากินข้าวต้มและนี่คือร้านประจำ อันนี้คือพ่อของเรา นี่ อันนี้คือร้านประจำที่มากี่ทีก็ต้องกินนะ ฝั่งนู้นก็คือจะเป็นตลาดตอนเช้านะ เดี๋ยวเข้าไปดูเก็บภาพกันฝนตกอีกแล้วอะ เชื่อไหมว่ามาทะเลนะยังไม่ได้เล่นทะเลเลย <laughs>
เมย์มาบอกคิดแบบนายเก้าอี้มันเล็กไปนายผมทรงตัวอยู่ Thank you
ไม่ได้อาบน้ำเลยอะ
แต่บอกก่อนว่าปิ่มมาชอบกินโจ๊กร้านนี้
โจ๊กเลย
ใช่ ธรรมดา30ใส่ไข่35พิเศษหมูไข่ 40 พิเศษหมู 40
แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะเจ้านี้ถุงหนึ่ง
เอ๊ะ ร้านนี้อร่อยมากเลย เอาโจ๊กหมูไข่พิเศษค่ะ2
หมูไข่พิเศษสองใส่ทุกอย่างไหมลูก
ไม่ใส่ผักค่ะ
แล้วตับเอาไหม
ไม่เอาค่ะหนูเอาผัก
โอเค แป๊บหนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บ
คุณป้าใจดีบอกเลยว่าเด็ดที่หมู โจ๊กจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปกับหมูด้วยนะจ๊ะ ร้านนี้เลิศบอกเลย
เอาตังไป
ฮิฮิ
แล้ว
นี่ค่ะ
น้องอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปทีละถ้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยมัน
ถ้วยหนึ่งต้องรอนะ
โอ้ร้อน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 โอ้โหร้อน
เรื่องอะไรเธอคนแล้วเธอเอามาให้แม่เนี่ย
เอาก็คนให้แม่ไง
อร่อยเปล่าปิ๊ง
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยนี่คือ
กินอะไรอ่ะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมีอะไรมั่ง อันนี้มียำไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ปลาหวานขิงผัดไก่
ขิงผัดไก่ แล้วก็หมูหวาน
แล้วก็หมูหวาน
นี่คือรางวัลสำหรับคนตื่นเช้านะฮะ
มีอะไรอีกไหม ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ตื่นเราให้ป๊ากับแม่ซื้อมาให้กินที่ห้อง และสิ่งที่ปิ๊งขาดไม่ได้นี่เลย
ไม่มีร้อนๆเนาะ
โอวัลตินเย็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มประจำกาย
เขาเรียกว่า signature เว้ย
<coughs> หมดเกลี้ยงเลย เมื่อเรากินเสร็จฝนก็หยุดตก เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตลาดปลาตั้งโกเจ้าเด็ดอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ นี่เลย นี่เจ้านี้เด็ดมาก นี่
ช่วยหน่อยดิอุ้มหน่อยดิ
นี่มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะ นอกจากเราจะมี ปลาตั้งโกที่เจ๊ป๊อปถือแล้วอยู่นั้น ก็ยังมีแตงโมและกล้วย ที่ปิงถืออยู่ด้วย แล้วเรามาเดินอะไรกันตรงกลางถนนแบบนี้ นี่นะทุกคนก็อยากจะบอกว่า ไหนเราก็มาปาแล้วนะเราก็มาเที่ยวนะเราก็ควรที่จะมาเดินตลาด
อะไรวะอย่ามาแงวอย่ามาแงวมันนามันนะมันนะ
ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ควรที่จะมาเดิน
เนี่ยมันนี่
คือ
มัน
<laughs> เราก็ควรที่จะมาเที่ยวตลาดปานกันตอนเช้าแบบตื่นเช้าๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วปกติปิ่มไม่ตื่นหรอกนะปิ่มก็จะนอนห้องแล้วแม่ป้าแม่ก็จะซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย นะยังไงก็ ลองมาเที่ยวตลาดปานกันดูนะคะ